มาเร็วครัช มาเร็วครัช โทษนะครัช จุด จุด เป็นผู้หญิงครัช เป็นผู้หญิงครัช ฮึช มันจะ1 ชั่วโมงแล้วนะครัช ถ้าพวกมึงมากมา กูจะไล่แล้วนะครัช ฮึชฮึด พอ พอแล้ว ฮึด มันเป็นอะไรกันครัชเนี่ย พวกมันทุบเหรอ อ้าว ชิบหายเละ ไอ้พวกนี้โคตรสารเลเลย อียัง แค่นี้แหละครัช ผมว่ามันไร้สาระมากเลยครัช